เซฟอะไร ลง YouTube เหรอ บอกว่าไงบอกว่าไง
User joined your channel.
ลง YouTube
นิ้วนิ้วไหนครับขอเสียงด้วย
นิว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 เกียนเนี่ย จำไม่ได้
นิ้วไหนวะ
นิวที่มันเล่นคาบานอะเพื่อน
User disconnected from your channel.
อ๋อ
นิวที่เสียงเล็กๆอะ
เออ
จำได้ไหม
เฮ้ยอยู่เงินดีกว่า อยู่เงินเดี๋ยว ไอ้นนท์กับไอ้เอสอยู่ล่างส่วนไอ้แบงก์กับ
อะไร
ไอ้เปรม
จงสกัดกั้นการวางระเบิดของ
ดันกันให้ครบอ่ะ
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้วขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้วขว้างระเบิดไปแล้ว
สี่แยกขึ้นดิ
ขว้างระเบิดไปแล้ว
เออ
บนมีไหม
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ล่างเลยล่างมี
เออบนไม่มีเลยไม่มีเลย อย่าดันไป
ล่างมี ดักอยู่
โมงเปล่า
ถอย ถอย ขว้างระเบิดไปแล้ว
เอ๊ะ
โอ้แม่งยามหมดเลยอ่ะ บนสองอ่ะ
โอ้อะไรวะ
ถอย ถอย ปฏิเสธ
เอ็ดลองวิ่งไปดูเกิดมันดิเผื่อฟรีเปล่ามันแอบดูเปล่า
ขอเจอฟรีขอนะเว้ยใครยิงเนี่ยยิงนะไม่โคตัว
เนี่ยฟรีจริงๆด้วย
อ๋อ
นู่นอยู่
ไม่ใช่พี่ไปมั่วแล้ว พี่ไป ซ้าย
อ้าวนี่แขก
มายิงศพเฉยเลย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ผมยิงได้ตัวเนี้ย
อ้าวอ้าวเออ
เอ้าทำไมวะ
<laughs>
ขว้างระเบิดขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไป ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 คุ้มกันด้วย คุ้มกันด้วยขว้างระเบิดไปแล้ว
เฮ้ยโหสไนแม่งไม่ออก
ขว้างระเบิดไปแล้ว
แม่งยาม
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
แล้วก็สไน
ฟรีฟรีตัวเอซ้ายซ้าย ระวังหลังด้วย ฟรีฟรีฟรี
เคยออนเจ็บเลย
มงเช็ค
บน
ระเบิดระเบิดแป๊บ
ดูเกิดมันดิฟรี
เกิด เบียงเบียง
ปฏิเสธ
ไม่มี
เปิดโก้มือ
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เฮ้ยใครกดรวดวะ ไม่ต้องรวดเลยไอ้เหี้ยข้างเราโคตรสวย
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดขว้างระเบิดไปแล้วขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ฟรี มาแล้วมาแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ฮ่าฮ่า เล่นโง่
ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิด ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไป ขว้างระเบิดไปแล้วขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว ขว้างระเบิดไปแล้ว
ฝาก
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ ขว้างระเบิดไปแล้ว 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 ขว้างระเบิดไปแล้ว
เฮ้ยหลุด เปพี่
อยู่ที่มันหลุด
เออหลังตึ้งตึ้ง
ทีมของคุณได้รับ